Volume ซื้อขาย Bitcoin อยู่ในจุดต่ำสุดในรอบ สามสิบ เดือน หรือว่านักลงทุนเริ่มมองเห็นอะไรแล้ว หลังจาก Bitcoin พยายามกลับขึ้นไปเหนือราคา สามหมื่น ดอลลาร์ volume การซื้อขายสินทรัพย์ได้ลดลงต่ำสุดในช่วง สอง ปีครึ่งที่ผ่านมา บริษัทวิเคราะห์ข้อมูลคริปโต เค สามสิบสาม Research ได้ให้ข้อมูลว่า volume ซื้อขาย Bitcoin Spot เฉลี่ย เจ็ด วันในสัปดาห์นี้ อยู่ที่ระดับต่ำสุดนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในช่วงที่ Bitcoin มีมูลค่าไม่ถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ volume ซื้อขายที่น้อยลงสะท้อนให้เห็นถึงราคาของสินทรัพย์ในตลาดที่ไม่ขยับไปไหนเป็นเวลาหลายหลายสัปดาห์ โดยงานเบอร์ดิก ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของ เค ที ทรี Research ได้กล่าวว่า ตลาดคริปโตกำลังอยู่ในช่วงพักร้อน นอกจากนี้นักวิเคราะห์รุ่นเก่าอย่างนาย วีเทล ลันช์ ก็ได้กล่าวว่า ภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่เกิดขึ้นเป็นเวลา มักจะตามมาด้วยความผันผวนของตลาดที่เพิ่มขึ้น โดยนักเทรดที่ Over Leverage และจะทำให้ตลาดเกิดการพักตัว นักวิเคราะห์เสริมว่าการใช้งาน Bitcoin อาจเพิ่มขึ้นในเดือนสิงหาคมและกันยา หากหน่วยงานกำกับดูแลตัดสินใจว่าอนุมัติกองทุน Bitcoin อี ที เอฟ ในสหรัฐอเมริกา นายแคโรไลน์ ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทผู้ให้บริการสภาพคล่องในอุตสาหกรรมคริปโต Orbit Market ได้กล่าวว่า เราเห็นความสนใจที่เพิ่มขึ้นของนักลงทุน ทั้งผู้ที่มองเห็นว่า Bitcoin ในตอนนี้มีมูลค่าที่สูง และต่ำเกินไป พวกเขาจะเข้ามาลงทุนในช่วงท้ายของไตรมาสที่ สาม ข่าวดีจากสำนักงาน เอส อี ซี จะกระตุ้นให้ราคาของ Bitcoin และตลาดคริปโตเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ขอบคุณที่มาของข่าวจาก Siam Blockchain ข่าวสารคริปโตเคอเรนซีเพื่อคนไทย ไซแอมบล็อกเชน ดอท คอม